ครับทุกคนวันนี้เราจะพามาทำ poached egg นะครับ หรือว่าไข่ดาวน้ำนะครับ อย่างแรกนะครับ ตั้งหม้อให้มันร้อนแล้วก็ใส่น้ำนะครับ แล้วก็เปิดไฟนะครับผมเปิดไฟให้ร้อนเลย พอร้อนแล้วนะครับ ใส่น้ำส้มสายชูนะครับ ประมาณสักนิดนึงสองช้อนนะครับ แล้วก็เบาไฟเบาไฟสุดๆเลย พอเบาไฟเสร็จแล้วเนี่ยก็วนวนน้ำอย่างนี้นะ วนไปเลย แล้วก็อย่าเพิ่งใส่ตอนมันอันนี้แรงๆนะครับ ต้องให้มัน ให้มันเบานะครับ ไม่งั้นไข่เรามันจะวนเร็วแล้วไข่เรามันจะแตก นะครับ วนเบาๆก่อนนะครับ พอมันเบาๆอย่างเงี้ย ไข่เราจะตอกไว้อย่างเงี้ยนะครับ รอจังหวะนะครับ เราก็ลงไข่เลย นี่ นี่ไข่ของเราก็จะเป็นก้อนๆอยู่ตรงนั้นเป็นกลาง มันจะจับตัวกันเป็นก้อนนะครับ กล้องอาจจะมองไม่เห็น เดี๋ยวพอสุกแล้วเราเอาขึ้นให้ดูนะครับ โพสเอกไข่ดาวน้ำง่ายๆ แต่ก็แอบยากอยู่ มันก็เหมือนง่ายแต่ก็ยาก อย่าเพิ่งไปทำอะไรมันเลยนะครับ รอให้มันข้างนอกมันเอ่อสุกนิดนึง มันจะได้แบบไม่แตกนะครับ แล้วก็เตรียมกะละมังน้ำเย็นเอาไว้แบบนี้นะครับ ใส่น้ำแข็งเอาไว้น็อกไข่ของเรานะครับ จะได้เก็บไว้นะครับ พอข้างข้างมันเริ่มสุกแล้วก็ แซะมันนิดนึงครับ เนี่ยมันหลุดแล้วเดี๋ยวพอมันหลุดแล้วมันก็จะลอยขึ้นมานะครับ เราก็จะแต่งได้นะอันไหนที่มันไม่สวยเราก็จะตัดออกได้นะ โอเทค แต่ถ้าเราไปกินเองไม่เป็นไรครับ อันนี้เราจะแต่งออกนะที่ไม่สวย เพื่อก้อนมันจะได้กลมๆนี่ครับโคเทสของเราไข่ดาวน้ำนะครับเห็นไหมครับ ให้มันได้อย่างนี้นะครับ ก็พร้อมใช้งานเลยครับอันนี้บายบาย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม